พบกับพี่อินวงไฟ ชาวนากับงูเห่าครับผมนะ
ถ้าเธอไม่อยากอยู่กับฉันจริงๆ อีกยอมถูกส่งให้เธอทิ้งไป ถึงโคเกที่เวลาโดนได้ได้ไหม อยากเล่านิทานให้ฟัง ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ที่เจ้าว่ากำลังใกล้ตายตาย
ไปเจอนกเขานกเขา
สงสารที่แก่เมื่อรีดูไม่รู้สุดท้ายจะเป็นอย่างไร
จะเป็น อย่างไร
คอยดูแลทุกความจริงใจห่วงใยได้คอยให้ความรักใจกังวลว่าจะจะพายคอยคอยว่าตามทุกอย่าง ถ้าสุดท้ายฉันรับผู้นายใจที่ด้วยความรักจุงยำดาสิตา กะจมดา ตัวหิว
ด้วยหีงูชาวนาตายด้วยหีงูทุกคนครับสุดยอดมากนะฮะ แต่ต้องตายด้วย
ตัวหิว
ด้วยหีงูครับน้อง
หลายคนก็ตาย
น้องอ่านมาแบบนี้น้องอ่านมาแบบนี้ขอโทษแทนน้องด้วยนะครับ
ตายเพราะหีงู